มาดูขั้นตอนการม้วนราก ถ้ามันยาวนะคะ
ถ้ามันยาวก็ม้วนได้เลย
ม้วนเข้าไป เออ
สแฟกนัมเหมือนเดิม สแฟกนัมให้มันคุมๆช่วงโคนนิดนึงด้วย
อืม
จะได้ไม่โยกเยก อันนี้เราก็ตัดไว้ก่อนเลย เวลาทำก็เฉียงทะแยง สี่สิบห้า องศา มันจะได้หุ้มรอบ
แน่นด้วย
นี่ เฉียงมาทางนี้
จ้ะ
แล้วก็
โอเค
อันนี้ก็เฉียงมาทางนี้ เนี่ยเห็นไหม จะได้แน่น อ่า แล้วเราก็ยกขึ้น ยกขึ้นเพื่อที่ว่าเราจะได้อันนี้ได้ง่ายๆ
จัด
อ่ะ จัดระเบียบบางทีมันจะเห็นรากโผล่ แล้วก็เอาสแฟกนัมมาใส่อีก
อืม
อันนี้ไม่โผล่ละ รากมันน้อย
ก็เราม้วนเข้าแล้วไง
เราก็ม้วนเข้า อันนี้ บางทีรากยาวไง อันนี้รากมันสั้นๆ อันนี้ก็จะได้หลายๆรอบ เสร็จปุ๊บเราต้องเตรียมเทปใส่ไว้ก่อน ก็ติดเฉียงเหมือนกัน ก็ยังไงก็ได้เอาให้มันทั่ว อ่ะ เสร็จปุ๊บอันนี้ก้านมันยาว ถ้าเราไม่ทำอะไรเลยมันจะโยกไปโยกมา เราก็ใช้ทิชชู่พับ
อัน
พันให้ให้โดนเทปใส่ตรงนี้ด้วย ให้โดนก้านด้วยมันจะได้ติด
เออเอาให้ติดใส่กับพลาสติกได้
ใช่ นี่
อืม
แป๊บเดียวก็เสร็จแล้ว นี่ไง เสร็จแล้วโอเค เรียบร้อย
โอ้ ได้การได้การ